ส่งเสริมสังคมดีมีอารยสถาปัตย์โดยปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทยร่วมสนับสนุนโดยบริษัทกรังปรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดสบายใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราสามห่วง กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข สยามนิชชินเพื่อสิ่งอำนวยความสะดวกของคนทั้งมวล สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ สมาคมคนพิการแห่งประเทศไทย
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โกรธเคืองเรื่องใดจงอภัยให้กัน
กลับมาที่เวทีเกียรติยศและกำลังใจในงานจิตอาสาปาร์ตี้กันต่อครับพิธีกรบนเวทีนอกจากผมแล้วก็ยังมีฝรั่งหัวใจไทยคนนี้แอนดรูว์ บิกส์ครับจากสถาบันสอนภาษาชั้นนำ แอนดรูว์ บิกส์ อะคาเดมี่ มาช่วยเป็นพิธีกรภาคภาษาอังกฤษให้ด้วยนะครับเพราะในงานก็มีแขกชาวต่างชาติมากันหลายคนครับ ไปกันที่การประกาศเกียรติคุณบุคคลจิตอาสากันต่ออีกหนึ่งบุคคลจิตอาสาที่เป็นตัวแทนเยาวชนคนรุ่นใหม่ร่วมช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยอย่างน่าชื่นใจ ก็คือคู่ฮอตอีกคู่ในแวดวงบันเทิงยุคนี้ สงกรานต์เตชะณรงค์และน้องแอปทักษอรพักสุขเจริญครับ
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจ
ส่วนท่านนี้เคยไปตกน้ำตกท่ามาด้วยกันที่ย่านพุทธมณฑลสายห้าเมื่อคราวไปเยี่ยมบ้านแม่ผ่องศรีวรนุชศิลปินแห่งชาติในคืนวันลอยกระทงช่วงน้ำท่วมหนัก แต่ก็กลับไปแก้มือใหม่ครับจนเดินทางไปให้กำลังใจแม่ผ่องได้ในที่สุดด้วยใจเกินร้อยสู้ไม่ถอย เราจึงขอประกาศให้หมวดติ๋มตกน้ำร้อยตำรวจโทหญิงณัฐพรเทพบรรทัดอนุกรรมาธิการสิ่งแวดล้อมจากวุฒิสภาเป็นอีกหนึ่งบุคคลจิตอาสาครับ นอกจากนี้ยังมีกลุ่มบุคคลจิตอาสาที่ร่วมลงพื้นที่ช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยมาอย่างต่อเนื่องโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยจนกลายเป็นกลุ่มบุคคลจิตอาสากลุ่มเพื่อนเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทครับ ก็ต้องขอคารวะในน้ำใจจิตอาสาของทุกท่านทุกองค์กรนะครับทั้งที่ได้เอ่ยนามและไม่ได้เอ่ยนาม แต่ทุกท่านถือได้ว่าได้ร่วมกันดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในยามเดือดร้อนทุกข์ยากจากมหาอุทกภัยและร่วมกันฟันฝ่ามหาวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยกันครับ
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์
ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่นี้นะครับ ก็ขอให้ พี่น้องชาวไทยมีจิตใจที่เข้มแข็งนะครับ พร้อมที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขใน ปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านมี โชคดีมีความสุขทุกคนนะครับ
ครับเนื่องในวาระดีวันขึ้นปีใหม่นะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนนะครับประสบแต่ความสุขนะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะฮะ มีเงินมีทองมากๆแล้วก็ท่านใดนะฮะที่ประสบกับ น้ำท่วมนะก็ขอให้ท่านนะฮะมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปแล้วก็ ช่วยกันนะครับช่วยกันนะครับ ทำ สิ่งดีๆให้กับประเทศไทยนะฮะเพื่อความสุขของพ่อหลวงของเรานะครับขอบคุณมากครับ
ครับปีใหม่นี้ก็ไม่รู้จะอวยพรอะไรมากมายนะครับไม่มีของมาฝากไม่มีของกำนันมาเยี่ยมนะครับแต่อยากจะฝากใจนะครับให้กับพี่น้องทุกคนที่ประสบปัญหาเรื่องน้ำท่วมที่ผ่านมาหยกๆนะครับหมาดๆนี่เองนะครับก็อย่าไปคิดอะไรมากครับมันเหมือนกับฝันร้ายที่ผ่านมาแล้วก็ต้องผ่านไปนะครับเหมือนกับพายุมรสุมที่เข้ามาในชีวิตของเราแล้วก็ต้องนะครับผ่านไปเช่นเดียวกันก็เริ่มต้นใหม่ได้ทุกอย่างนะครับถ้าเรามีสติเราคิดเป็นนะครับอย่าง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ตรัสไว้ว่ากระดุมเม็ดแรกที่ติดผิดนะครับถ้าติดถ้าติดเม็ดแรกผิดมันก็จะผิดทั้งแถวเลยก็เช่นเดียวกับความคิดนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดให้มันเป็นบวก ชีวิตนี้ก็จะเป็นบวกผลลัพธ์ในชีวิตนี้ก็จะเป็นบวกตามเช่นเดียวกันปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับเรื่องรวยไม่ต้องพูดถึงนะครับนะแล้วก็เอาสุขภาพมาก่อนแล้วกันนะครับอันดับหนึ่งเลยนะครับขอให้มีความสุขมากๆครับปีใหม่นี้สมหวังปรารถนาทุกอย่างครับ
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่